สวัสดีเพื่อนๆชาววันพีด้วยนะ เดี๋ยวเราจะมาคุยในส่วนของกิจกรรมหรืออีเวนต์ในรอบนี้กันบ้างนะว่าข้อดีของอีเวนต์ในรอบนี้คือว่ามันเป็นเหรียญสำหรับสีแดง เพิ่มเกราะนั่นเองก็ถือว่าจำเป็นนะส่วนตัวผมน่าจะเอาไว้อยู่ที่อันดับ หนึ่งพัน นะครับก็ได้สองเหรียญประมาณนี้พอสาม สามเหรียญคงไม่ไหวมันเยอะเกิน นะโอเคจากนั้นเดี๋ยวเราต้องมาคุยต่อว่าการเล่นอีเวนต์นี้หลักๆแนะนำเลยนะสายวิ่งนะครับ ไม่ต้องมาเลือกสายหมัดสายไม่ต้องเลือกก็ได้นะคือมันเป็นกิจกรรมวิ่งครับดังนั้นไม่ต้องบ้าคิว นะครับโซโลมีเก็บไปก่อนเลยครับยังไม่ต้องเล่นนะฮะส่วนมีบางคนบอกก็เล่นสายหมัดเพื่อมาฆ่าสายวิ่งไงอันนั้นนะเข้าใจถ้าคุณเล่นแนวกันนะอันนั้นเล่นได้ไม่มีปัญหานะผมไม่ได้มีปัญหานะสายหมัดเล่นแนวกันไม่มีปัญหาแต่ประเด็นคือคะแนนของคุณจะได้น้อยกว่าสายวิ่งเพราะสายวิ่งแม่งดึงไม่หยุดส่วนบางคนเช่นสมมุติถ้าอย่างผมไปเจอกับโซโลเงี้ย ผมวิ่งหนีเลยนะง่ายกว่าแล้วก็โซโลวิ่งตามทันไหมก็ไม่ทันด้วย นะครับดังนั้นก็เลยอยากบอกว่าเป็นไม่ได้เลือกสายวิ่งเอาล่ะทีนี้เราก็มาดูถึง ตัวละครนะครับอันนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะมีตัวแบบผม นั่นเองนะครับเอาว่าทุก ไอ ดี มีแน่ๆแล้วแบบ ผมมองว่าโกงเป็นระดับ อี เอ็กซ์ ได้เลยก็คือ โอโรบิครับแต่โอโรบิเนี่ยมันดีที่ดึงธงแต่บวกไม่ดีย้ำก่อนนะดีดึงธงบวกไม่ดีนะครับดังนั้นก็แนะนำให้เล่นเป็นโอโรบิแล้วก็แนวดึงธงเท่านั้นส่วนสไตล์ในการเล่นเดี๋ยวเราก็ไปเข้าเกมและดูกันนะว่าผมเล่นเป็นประมาณไหนเดี๋ยวผมจะอธิบายให้คร่าวๆจะได้เข้าใจเห็นภาพนะครับปากเข้าเกมเอาล่ะตอนนี้เราก็อยู่ในเกมนะครับจากนั้นเราต้องดูถึงตัวละครก่อนเออเนี่ยเผื่อมีคนถามบิ๊กมัมโอเคไหมเล่นได้นะหรือว่าลูฟี่ก็ได้เพราะว่าสองตัวนี้มันเปลี่ยนเป็นสายวิ่งได้นะครับโอเคมาเดี๋ยวเราคุยก่อนโดยเบื้องต้นเนี่ยมีโอ้โหกำลัง <laughs> กำลังจะพูดเลยคิงแม่งไปเฉยเลยโอเคถ้าคิงไปก็จบเลยนะครับไม่มีอะไรต้องต้องต้องพูดแล้วนะโอ้โห โดนอย่างนี้ วึบโอเค โหจะได้เหรอวะ อ่ะโอเคได้มีเพื่อนมาช่วยโอเคฮะอันนี้เรียบร้อยแล้วหลังจากที่ได้ธงนะครับไม่ว่าเราจะเสียหรือเราจะได้ก็ตามนะครับคำแนะนำนะคือไปดึงธงเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าไม่ดึงบ้านเราก็ดึงบ้านบ้านเขาก็ได้ครับทางไหนก็ได้ทางใดทางหนึ่ง เออส่วนไคโดเนี่ยเผื่อมีคนถามนะครับแมตช์นี้คือจะ skill หนึ่งและยืนอยู่กับที่นะครับ โอเคโดน วึบ โอเคเล่นไม่ดูรุ่นเลยจ้าเลลี่เลลี่เล่นไคโดเสียเวลานะครับอ่ะโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาแนะนำการเล่นบ้างนะฮะ คือแนะนำให้ดึงธงเสร็จตรงกลางเห็นไหมคูไอ cooldown มันจะมาแล้วอะคำแนะนำคือไปนัวตรงกลางเลยนะครับเออไปนัวเลยตรงกลางสำคัญสุด อ่า ฆ่าได้ฆ่าเลยนะครับ อ่า จากนั้นเตรียมดึง ปุ๊บ กระเด็นซะ โอเค เรียบร้อยดึงเลย เนี่ย เสร็จจากนั้นก็กลับไปที่ธงที่มีสามด้านเหมือนเดิมนะครับ จะบ้านเขาบ้านเราอีกเรื่องนึง แต่ขอให้ทำแบบนี้นะครับ อันนี้คือสไตล์ในการเล่นแบบผมนะ ใครอยากทำตามก็ทำได้นะครับ อย่างโอโรบิเมื่อกี้ก็มาช่วยเห็นป่ะ ผมไอโดนกระเด็นอยู่โอโรบิก็มาช่วยซัดฟิลให้ ถือว่าดี ถือว่า ถือว่าเล่นเป็นนะครับ เนี่ยการเล่นเป็นคร่าวๆแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเล่น อ่า สายวิ่งตัวไหนก็เหมือนเดิมนะครับ โอเค ดึงธงไปอีกสักระยะนะฮะ เออ ส่วนธงจะไปดึงไปดึงฝั่งบ้านเขาก็ได้นะ ไม่มีผิดถูกนะครับ อ่า ทีนี้รอตรงกลางน่าจะอีกรอบหนึ่งนะ โอเค ดึงก่อน อีกรอบทันปะวะ หรือจบเลยวะเนี่ย หรือจบเลยวะ เออ แต่ด่านนี้ถ้าใครมีคิงนี่ได้ ได้เปรียบนะ ส่วนตัวผมมองว่าได้เปรียบโคตรๆเลยนะ ถ้ามีคิงอะ มากๆเลยแหละ ไม่ต้องไปแล้วมั้ง ดึงแถวนี้เดี๋ยวก็ได้อะ ไม่ต้องไป หรือ หรือ หรือไปดีวะ โอ้โห โอเค คืออยาก มันไม่ได้ไง ต้อง ต้องให้เพื่อนดึงเนี่ย อย่างเงี้ย วืบ โอเค เหลือไอ้ธงจบ อ่า เรียบร้อย เกือบไปแล้ว อ่ะ หลักการเล่นก็เป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็เอาไปทำตามกันได้เลย แล้วก็ส่วนใหญ่จะได้เป็น MVP ด้วย ย้ำอีกทีนะ ถ้าตรงกลางมา คือแบบใกล้มาแล้วอ่ะ ไปรอเลยนะครับ หลังจากนั้นถ้าได้เสร็จจะเสียหรือได้ก็ตาม กลับมาที่เดิมนะครับ ส่วนที่เดิมเนี่ยก็คือสามด้าน จะเป็นด้านฝั่งบ้านเขาบ้านเราก็ได้ ทางไหนก็ได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้ก็คะแนนหนึ่งเกมได้อยู่ประมาณแค่ไหน อันนี้ยังไม่มีบวกของในเรือนะครับ เนี่ยประมาณเนี้ย หมื่นเจ็ด หมื่นแปด เนาะ ก็คะแนนแผ่นนี้ถือว่าได้เยอะนะ เพราะว่าผมมีตัวเยอะไง ก็เอาเป็นดังนี้นะฮะ สำหรับอีเวนต์นี้ใครชอบก็ทำตามได้เลยนะครับ